หรอครับวันนี้ วันนี้มีตัว สามดาวมารีวิวนะครับผม สามดาวบาเลต เอ็ม สองร้อย ครบๆเทพๆเลยนะครับนานทีจะมานะครับผม มาดูรายละเอียดตัวละครครับแข่งมา หมื่นห้าพัน นะครับผมชนะมา เก้าพัน ครับผมแพ้มา ห้าพัน กว่าๆอัตราชนะ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ kill มา สามแสนแปดหมื่น นะครับผมตายมา หนึ่งแสน ครับ kill death โหดมาก สามแสนแปดหมื่น ตาย หนึ่งแสน ครับผม kill death เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ headshot เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ หนีลบ สองพัน นะครับผม headshot kill death สูงมากครับเปอร์เซ็นต์ดีทุกอย่างครับผม เทพสัตว์ point มีมีในตัวมีอยู่ สองหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ครับตีไป สองหมื่นห้าพัน ครับผม มาดูรายละเอียดตัวละครครับ นี่ครับผม หลักๆนี่อาร์คคิด พี เก้าสิบ ครบหมดนะครับผม อาร์คคิด พี เก้าสิบ นะครับนี่ครับปืนปืนเยอะนะครับตัวนี้ ดูเลยปืนเยอะครับ สไนนะครับผมสไนเขียว บาเลต เอ็ม สองร้อย ครบหมดนะครับผมสไนเขียวบาเลต เอ็ม สองร้อย นี่นะครับ ส่วนซองนะครับผมแจ็คแฮมเมอร์ครับ item rare เหมือนกัน ไอแจ็คแฮมเมอร์ครับผมซองควงซองลายไม้สเปซดำครบหมดนะครับนี่ปืนเกียนครับผม เอ็ม เค สี่สิบหก ส่วนพกนะครับพกก็ครบทุกอย่างครับผมพกโม่ก๊อกพกบอมดีเกิลอันนี้สองวัน เอ็ม เค ยี่สิบสาม อันนี้สามวันร้อยชิ้นครับผมแคนดี้เคนร้อยชิ้น พกคู่ทองครบหมดนะครับตัวละครครับผม สิบสามวันสิบเก้าวันครับผมเบเล่สามใบครับฉายาครบสามช่อง หน้ากากราชาเหลือสามสิบสามวันครับโจ๊กเกอร์เจ็ดวันยังไม่เปิดหน้ากากกาลิน่าแดงสิบห้าวันยังไม่เปิดอันนี้เจ็ดวันยังไม่เปิดนี่เก้าวันครับผม item ครับสิบสองวันสิบเก้าชั่วโมงหกชิ้นสองชิ้นครับผม มาดู นี่นะครับ ฉายานะครับผมคุมครบลั่นครบสไนครบวิ่งครบครับขาดครบช่องสุดท้ายระเบิดช่องสุดท้ายและซองช่องสุดท้ายครับผม ตัวนี้ยังไม่ยืนยัน step สองนะครับผมเอาเมลกับพาร์ทเมลไปเปลี่ยนได้หมดทุกอย่างเลยครับ